กลับสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุคนชาวช่อง YouTube kanyakorn ยี่สิบเก้า นะคะ คลิปนี้ยายกรพาเพื่อนๆ ตามล่าหาเห็ดถั่วนะคะ เห็ดถั่วนะคะ ซึ่งมันเคยเกิดนะคะยายกรสิพาพี่น้องไปเบิ่งเป้าหมายที่ยายกรเคยเก็บ นะคะ มันอยู่ตาม ข้างหนทางไปหน้าเข้าเจ้าจังสี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่คือทางไปหน้า เข้าเจ้าเด้อค่ะเด้อ ส่วนมากเขาเจ้าไม่ให้รถเขาได้ค่ะเฮ็ดไอ้ไทยเจ้าของหน้าเขามาค่ะ ถนนเส้นนี้นะ มีแต่เจ้าของหน้าเขาเจ้าเขามาจ้ะ จักรยานนะคะ มาได้ตลอดนะคะ มันจะเกิดอยู่สายทางจังสี่ล่ะพี่น้อง มาไปลุ้นกันว่ายายกรจะเจอเห็ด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 ไอ้นี้ไหม สิเจอเห็ดทั่วบ่มือนี่สิโชคดีบ่เพิ่นมาเราไปเนาะจ้ะ เห็นว่าพี่น้องเป็นตะเกิดตะเกิดเนี่ยถ้ามันเกิดเกิดอยู่ข้างทางจังสี่ล่ะจ้ะนี่ ถ้าเขาเกิดเราก็สิเห็นเขาเนาะ คันบ่เกิดก็บ่เห็น นั่นนะพี่น้อง มันเป็นป่า เดี๋ยวเขาไปจังสันก็สิเป็นไร่เป็น โคก เข้าเจ้าเนาะจ้ะ ไปค่ะ จะเจอเห็ดถั่วไหมไปลุ้นกันนะจ๊ะ พี่น้องดูเห็ดผึ้งหัวเหลืองทีมนี้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โห มันมารอบสองค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้ต้องเก็บแล้วค่ะ อ่ะ อุ้ย ขออนุญาตเก็บก่อนนะที่รักนะ ขออนุญาตเก็บก่อนจ้า ค่ะพี่น้อง ชาวช่อง YouTube kanyakorn ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้ยายกรเจอเห็ดค่ะที่รัก เจอเห็ดถั่วค่ะ นี่เก็บเอาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปาด เอาไว้น้ำมูพันพี่น้อง เอาไว้น้ำกันพี่ยายกรเก็บมากองไว้พี่เราจ้า วันนี้เฮามาเอาอีก มันเกิดอยู่ข้างทางคักๆพี่น้องเอ๋ย ใส่หลับมูมันยายกรเห็นอยู่นี่ไหม อุ้ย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 พี่น้องเห็ดงามกำลังเกิดพ่อเก็บไปจ้า ถ้าอย่างนี้นะเก็บเลยที่รัก สุบรูปซิบรีบพอเก็บเลยค่ะ นะ จะมันเกิดมาผู้งามอุบาทนี่ค่ะ อ่ะ ดอกหนึ่ง อยู่นะพี่น้อง ปาดขาเห็ดไหมอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอนแล้ว จังสีอัน ขูดขาให้พี่น้องเบิ้งน้ำเด้อ ไปด้วยกัน ของดีของแซ่บพี่น้องเอ๋ย ของดีของแซ่บ อ้าว คนน่ะพี่น้อง ทีมเดียวว่าท่านเบิดดิค่ะนี่ มึงดูพี่น้องเห็ดทีมเดียว เอา ขูดขาเห็ดก่อนนะเพื่อนๆนะ พี่น้องตัดขาเห็ดกลับบ้านค่ะ ตัดขาเลย ขายาว หล่อสิค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยสวยเลยเพื่อนๆดูสิ อย่างสวยเลยค่ะ งามแห้งตัวพี่น้องงามงาม นี่ เราเฉพาะอันสวยๆกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวนี้เห็ดถั่วกำลังมาเพื่อนๆ ใครอยู่โซนยุโรปนะคะต้องรีบออกมาเก็บแล้วนะ ถ้าเห็ดอันนี้มากขึ้นลาเราดิค่ะ เป็นเห็ดที่มารอบสุดท้ายของเพื่อนแล้วนะเห็ดอันนี้นะ อืม พี่น้อง เราไปถึงบ้านเราไปขูดอัน คุยคุยยุตัวเห็ดออกที่หนึ่งเนาะค่ะ อืม อืม นี่ค่ะพี่น้อง สวยๆเลย กลุ่มเดียวได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง เห็ดกลุ่มนี้ได้หลายแห้งไหมจ้าโอ้ย แต่ว่ามันชอบเกิดข้างทางนะคะเห็ดอันนี้ แล้วก็สิอยู่น้ำปลาหญ้ากะสิ เห็นยากอยู่อยู่ว่าคันเห็นกะ ขอพระเจ้าเขาไปเก็บโลดเด้อพี่น้อง ธรรมชาติ เป็นจังซี่แหละ เขาตัดขาออกแล้วเขาเอาเมื่อมันก็เฮ็ดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หน่อยนุ่มซุ่มกับมัน พี่น้องดูเห็ดป่าฝูงนี้เจ้าค่ะ เห็ดหอมป่าฝูงนี้เจ้าค่ะนี่จะก้อนถอนขึ้นมา โอ้โห สุดยอดเลยค่ะนี่ อ่า ค่ะ เขาคือเห็ดหอมเห็ดหอมป่านั่นเองนะจ๊ะ เนี่ย อืม เนี่ยเยอะมากเลยค่ะขาวไปหมดเลยทีมนี้ โอ้ย ถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ เฮีย ดู อืมพี่น้อง เห็ดหอมป่าสวยๆค่ะ อืมดู โอ้โหสวยๆอ่อนๆเลยค่ะ น่ะ โอเค อีกกอนไม่เอานะคะ ให้เขาอยู่นี่แหละ เยอะมากเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนุ่น อ่ะ ไปแล้วค่ะที่รัก เอามาให้ชมด้วยจ้า
จาคะปลดปล่อยใจจากอารมณ์อันไม่ดีไม่งาม
พี่น้องมาเจอดงดอกไม้ค่ะ มาหาเห็ดแล้วมาเจอดงดอกไม้นี่มันมาเกิดทำไมอยู่ใน
ก่อให้เกิดบุคลิกภาพหน้าตาอันไม่จำเป็น
ป่าพงหญ้าอย่างเงี้ยสวยมากเลย
จิตใจอันขุ่นมัว
ทางนู้นสวยมากอุ้ย
ปัญญารู้เท่าทันใจ ใจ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 สี่อัน
เอา มาหาเห็ดถั่วมาเจอดอกไม้ค่ะ
มั่นใจควบคุมใจ
ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนดูด้วย
ปลดปล่อยใจรู้เท่าทันใจ
ว้าหอมมากด้วยนี่
เมื่อมีสี่อันนี้ก็เรียกว่า
ดอกอะไรอ่ะหอมหอม
ได้ย่างเข้า
พุ่นอันนู้นเปตองพี่น้อง
ทางได้ผู้เพิ่นหู
เดินเข้าไปดูกันสิ
ผู้เข้าใจทาง
อุ้ย
อวินิปาตะธัมโมเขาผู้นั้นไม่มีทางตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้
แต่ก่อนมาหาเห็ดถั่วสมัยก่อนเห็ดถั่วมันเกิดอยู่อย่างนี้
สัมโพธิ ปรายโนที่จะบรรลุธรรม
เยอะมากเมื่อก่อนนะทั้งเห็ดถั่วทั้งเห็ดกลุ่มดำนะ
ไม่มีทางตกนรก
มาปีนี้เอ้าเจอดอกไม้เต็มไปหมดเลย
ท่านผู้ใดย่านตกนรกตั้งใจดีๆสี่อันนี้เอาให้ได้
ว้าว สวยมากพี่น้อง
คันได้ธรรมะสี่อันท่านเรียกว่าโสต
อันนี้ก็ดอก
ปัตติยังคะ
ดอกเปตองใช่ไหมสวยมากเลยว้าย
องค์คุณผู้เข้าถึงกระแส
นู่นเลยมันก็เป็นยุ่มดอกไม้อยู่เห็นไหม
โสตะแปลว่ากระแส
อุ้ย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 สุดยอดเลยอ่ะ
ปัตติยังคะ คุณสมบัติองค์ประกอบของผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน
มาหาเห็ดแล้วมาเจอดงดอกไม้ก็มาให้เพื่อนๆชมด้วยสิคะ
แน่นอนเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ
อุ้ย
จากมนุษย์สู่สวรรค์สวรรค์สู่มนุษย์ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเรียกว่าถือเอาประโยชน์แห่งตนเคยหายที่ลูกทูทางมาปฏิบัติธรรมวัดหนองแวงแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ อุ้ย นะคะ สวยมาก
ลบมือเป็นผู้ใหม่
ฝนกำลังจะมาแล้วด้วย
จนตอนไป
เอาแต่ไม่กลัวไป
เออเล่าก็คือเก่า
ไปค่ะเพื่อนๆไปดูเห็ดต่อไปค่ะ
เคยหายกับบ่หายยา ยากาหมูเห็ดเป็ดไก่ต้มให้ลูกให้หลาน
นะคะ นี่แหละค่ะ เห็ดที่ยายก่อนเอามาได้ยายก่อนเก่ามาหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ้า เอามาหนึ่งกินกับน้ำพริกกันเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ ผู้ใด อยากกินหนึ่งเห็ดถั่วกับยายก่อนจ้านึ่งเห็ดถั่วยั่วๆค่ะที่รัก ดอกจุ่มๆ เอาล่ะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายกรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ